อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้ก็ ดีอกดีใจหลาย เอฟ ซี จากทาง อัน ทางใดล่ะ ทางพุ่นละเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ทางใต้เพิ่นส่งของมาให้ครับก็ขอบคุณอัน ไอ้นิตยาเลยครับเด้อนามสกุลอีหยังเนาะอ่านบ่ออก นิตยาแซ่แซ่หยังโอ้ลายมือนี่อ่านบ่ออก แม่นบ่ดอกว่าหรือสิแม่นผู้ใดคนอื่นมาแต่ว่าก็เห็นใน YouTube เพิ่นว่าเพิ่นชื่อคุณฟิล์มหรือคุณหยังสักอย่างนี่แหละว่าเพิ่นว่าเพิ่นเป็นผู้รับเหมาเซเว่น ก็ขอบคุณขอบคุณครับเพิ่นส่งอิหยังมาให้แหน่นี่ครับเบิ่งนี่เบิ่งนำกันล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าบักสะตอว่าซั่นบักทุเรียนว่าสิส่งมาให้ย้านมันเละซั่วสิมาฮอด ก็บ่เป็นหยังได้ส่ำนี้ก็ดีอกดีใจแล้วครับ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆบัดนี้เพิ่นว่าเดี๋ยวอีกจัก สองสาม มื้อบักลำไยสิมาพร้อมว่าซั่น อ่ะบักลำไยก็สิมาอีก ก็ดีใจหลาย โอ้ห่อมาอย่างดีครับ อิหยังแหน่นี่ครับเบิ่งนำกันเด้อ โอ้ อาหารทะเลก็มี เอ้านี่ ปลาแห้งครับปลาแห้ง ปลานี่เขาเอิ้นปลาซิวแต่ว่ามันสิเป็นปลาทะเลนะมันเอิ้นปลาหยังก็บ่รู้ทอดกินแซ่บแซ่บครับขอบคุณหลายๆนี่ของมักเลยครับถ้าได้ปลาหมึกแห้งมาก็คือสิดีกว่านี้ <laughs> โอ้ได้มาสองถุงอืมได้ปลาได้ปลาแห้งสองถุง วันนี้ก็ อิหยังอีกวะ อันนี้อีเนี่ยผักอิหยังอ้าย เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนคือห่อใบตองมันดีแท้ แม่นบ่ล่ะ บ่มีลูกระเบิดตัวเฮาอยู่ในนี้ อัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อนเด้อมื้อนี้ก็อยู่บ้านอยู่ซองคือเก่าล่ะครับ ผักอิหยังวะ นี่เขาเอิ้นผักอิหยังผู้ใดรู้ก็บอกแหน่เด้อครับเด้อเขาเอาไว้เฮ็ดหยังกินนี่ ใบอิหยังวะ ใบยานางแท้ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับเออ เฮ็ดงานกับกิจการรุ่งเรืองเหมาเซเว่นให้เจ้าได้กำไรหมื่นล้านแสนล้านพุ่นละ อิหยังวะผักอิหยังวะน้อบ่รู้เด้อบ่เคยมีเด้อแถวนี้ อันของใต้กับของเทิงเขาไว้แต่เฮ็ดอิหยังกินเดี๋ยวมื้อแลงก็สิผัดบักสะตอแหละครับให้เพิ่น กินให้เบิ่งดอกมื้อแลงนั่น สะตอบ่ทันได้โอ้มื้อแลงนี่บ่ทันได้ว่างเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวคือสิเป็นมื้ออื่นพู้นแหละมื้อแลงนี่ไปเผาศพก่อนครับ เอ่ออันนี้ก็ผักอิหยังบ่ทันเฮาบ่ทันได้รู้ชื่อ นี่เพิ่นห่อส่งมาให้สองอัน อืม อันนี้ก็ หน่วยหน่วยหน่วยบักอิหยังวะ บักปะกับหรือบักสะตอวะนี่ บักสะตอใหญ่บ่วะ เดี๋ยวพาเบิ่งก่อนเด้อ บักสะตอใหญ่ครับโอ้บักสะตออยู่แถวบ้านมีแต่หน่วยส่ำอันผักเกษตรอันนี้หน่วยบักใหญ่เบิ่งแต่แม่บักสะตอเขา
โอ้สตรอเบอรี่ผัดแซ่บคัก
ขอบคุญขอบคุณหลายๆครับเพิ่นส่งมาแต่ใต้อัน คุณฟิล์มเหรอวะเห็นเพิ่นเม่นเม่นมาในอันใน YouTube ในคอมเมนต์ชื่อว่าคุณฟิล์มคุณฟิล์ม ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆผู้ใดส่งหยังมาก็ขอบคุณหลายๆครับมื้อนั้นก็บักหอยใหญ่โอ้แซ่บแฮงครับหน่วยบักใหญ่ของภาคใต้มาแต่สุราษฎร์เนาะอันนี้คือสิเป็นเพิ่นตากแห้งเลยเพิ่นเฮ็ดอิหยังมามันคือดำๆมันคือบ่สดจังซี้เขาเฮ็ดอิหยังกินได้มื้อนี้เขากินได้เลยบ่หรือเขาดองมาก็บ่ฮู้เด้อบอกแหน่เด้อเออผู้ใดฮู้ก็มาบอกในคอมเมนต์แหน่เนี่ยผักอันนี้เขาไว้เฮ็ดหยังกินเฮ็ดหยังจั่งสิแซ่บ อืมปลาอันนี้เฮ็ดหยังจั่งสิแซ่บก็บอกมาบอกเก่าแล้วแจ้งแล้วสิบกันมาแล้วก็ บักสะตอบักสะตอ อ่าบักสะตอพุ่น โอ้หลายบ่อึดอยู่อัดกินเพิ่นคือสินี่เนาะหลายแฮงหลายแฮง บักสะตอ อยู่บ้านผมนี่บ่แม่นธรรมดาเดะนี่ของแพงเดะนี่เขาขายอั่นสามหน่วยนี่ ยี่สิบแม่นบ่แม่แม่นบ่วะ เออสามหน่วยยี่สิบครับอันนี้เพิ่นก็ส่งมานี่ก็ตีเป็นมูลค่าก็ประมาณหมื่นกว่าบาทโอ้ยเว้าเล่นซื่อๆดอกเออถ้าตีอั่นถ้าเอาไปขายสามหน่วยยี่สิบก็สิได้หลายบาทอยู่หนักสี่ห้าร้อยเป็นพันพู้นล่ะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆโอ้พิน เอมตายยังมาห้วยมันคือมีฮอดหนอนมาพร้อมวะ ก็ธรรมดาล่ะของปลอดสารพิษมีหนอนเป็นธรรมชาติครับเออ นี่หน่วย อันนี้เขาดองมาแล้วเขาหยังวะมันคือใหญ่ๆจัง
สาม
บ่นี่อันนี้มันเขาดองมาหรือยังเดี๋ยวเดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งพี่น้องแกะให้เบิ่ง มันเป็นจั่งใดวะ มื้อแลงเราถ้าผัดเขาผัดเขาปอกเปียกออกบ่ฮึพี่น้องผู้ใดรู้บอกแหน่เด้อ มื้ออื่นพู้นล่ะจั่งสิผัดมื้อนี้บ่ทันได้ว่างครับมื้อนี้บ่ทันได้ว่าง เดี๋ยวแกะให้เบิ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ทางพี่น้องทางภาคใต้เราเออมาฮักมาหอมมายินดีเดี๋ยวภาคเหนือกับภาคอีสานนี่บ่ทันได้กินนำอยู่ภาคกลางก็ได้กินนำแล้วเออภาคกลางก็ได้กินเนื้อได้ได้กินเนื้อนำแล้วได้กินเนื้อมื้อนั้นเพิ่นก็อั่นโอนเงินมาให้ไปซื้อเนื้อนะครับเนาะอั่นพันกว่าบาท ขอบคุณหลายๆมื้อคืนก็โอนมาอีกก็พันกว่าบาทคือกัน ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ นี่ เขาแกะจั่งซี้เลยเนาะเอาไปผัดแหมกินดิบก็ได้ครับ
คนประเทศก็ไหน
เออแซ่บปานนี้เว้ย มันต้องมีแนวกลับครับบ่ซั้นมันสิหืนเอ้ยมันสิหืนอีหลีครับ นี่เด้ออ้ายเด้ออืมเก็บใส่กะลังไว้คือเก่าก่อนอืมผู้ใดอยู่แถวนี้ก็มาเอาไปยำไปกินนำกันนะครับเด้อนี่เออ เอฟ ซี เพิ่นอยู่แถวนี้เพิ่นส่งมาให้ก็ นี่อันนี้ก็คือสิบักสะตออันนี้คือสิแม่นของดองคือสิแม่น อืมบ่ของดองก็ของแม่เฒ่าแล้วว่าซั่น <laughs> บ่แม่นหรอกครับบักสะตอดองแท้เลยนี่ มันคือเป็นอับๆจั่งซี้วะ เขาเฮ็ดอิหยังมาอันเขาว่าเฮ็ดหยังกินนี่เจ้าบอกกันได้เด้อนี่บักสะตอหน่วยใหญ่ๆจั่งซี้แล้วก็ผักอันนี้ก็ผักอิหยังวะ เขามาเฮ็ดอิหยังกินวะ ใส่เนื้ออ่อมบ่เจ้าเห็นข้อยอ่อมเนื้อดีบ่เจ้าคือส่งผักอันนี้มา มาซิมเบิ่งก่อนมันกินดิบได้บ่ล่ะมันเบียร์ซะเนาะกู เป็นบ่มีรสชาติว่ะ
อิหยัง
บ่ฮู้ อืมโอ้หึ่นว่ะ เบิ่งสตอ กับนี่ล่ะผักอันนี้ผักอิหยังเบิ่งเบิ่งแม่เขาผักอิหยังวะ อันนี้ก็สิกินกับข้าวต้มล่ะเจ้าเห็นข้อยกินข้าวต้มดีเด้นี่เจ้าฮู้นี่ก็สิทอดกินกับข้าวต้มนี่
เออแซ่บคัก
แซ่บแซ่บแซ่บขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆนี่แพงเด้นี่ข้อยเห็นเขาขายอันในไลฟ์สดไอ้นั่นเขาขายโลละเท่าใดวะ จำบ่ได้ดอกโลเท่าใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเด้อ
เอาคือยอดผักสาบ
จักภาษาลาวเพิ่นอิหยังบุภาษาไทยก็บ่ฮู้ภาษาไทยก็บ่ฮู้ เพิ่นสิส่งหยังมาเพิ่นก็บ่แจ้งนะว่าส่งอันนั้นอันนี้มาก็สิได้เว้าถูกว่าอันนี้คืออันนี้อันนี้คืออันนี้แต่ว่าอันนี้เขาเอิ้นปลาแท้ล่ะปลาขาวหรือปลาหยังบ่ฮู้ล่ะอันนี้ก็บักสะตอ นี่ก็ผักอันนั้นล่ะบัดนี้ก็อันนี้อันนี้ก็คืออันนี้ล่ะอันนี้ก็สะตอแหละแต่ว่าสะตอใหญ่แต่ว่ามันเป็นคือเขาดองมาหรือเขาแช่น้ำมานี่ ว่าแม่นอันว่าแม่นบักอิหยังว่าบักเขาควายหรือบักหยังแม่บ้านเรามันบ่แม่นเนาะ นะดำๆนี่ บ่แม่น
เอาออกมาจากหน่วยนึง
นะ
เอาออกมาจากหน่วยนึง
บ่บักสะตอนี่แหละ นี่เด้ ผ่าแล้วนี่สิผ่ามัน
เอ๊ะอันนี้เป็นผักอีหยัง
อืมนี่เอาอันนี้คือหน่วยอันสีนี่มันเน่าบ่หรือมันเป็นจั่งใดวะ เจ้าบอกข้อยแหน่เด้อเขาเฮ็ดอิหยังกินนี่สิได้เฮ็ดถูกหรือเขากินกับข้าวกับหยัง
เขาดองเขาอันนี้มาเขาตากแห้งมา
บ่เขาดองบ่เขาแช่น้ำมาบ่หรือเขาเฮ็ดจั่งใดนี่แหละ ก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายหลายๆครับอืม
มันเป็นหมากอีหยัง
คนเราเนาะอ่า
นี่เขากินทางในมันนี่นี่
บ่แม่นดอกเขาสิยำกินโลด นั่นล่ะผู้ใดรู้ก็บอกมาแหน่เขากินจั่งใดนี่หรืออั่นเจ้าเบิ่งคลิปข้อยแล้วเจ้าโทรมาบอกข้อยแหน่เด้อ ว่าเขากินจั่งใด
นี่แม่
ข้อยบ่เคยมีเด้บ้านข้อยบ่มี
เขาต้อง
กินโลดมันยำกินโลดมันหืนบ่วะ
กินทางในมัน อืมเขาต้อง บ่หื้อหรอกมันมันมันเหรอแต่ว่าว่ามันเขาเอามาผัดมาหยังคือกัน
เออแต่ว่าเขาแช่น้ำมาแท้ล่ะ ขอบคุณหลายๆมื้อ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 ว่างนะครับเด้อแต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้ว่างติดเผาศพอยู่ก็มื้อว่างก็สิเอ่อผัดสะตอใส่เขาใส่หยังล่ะผัดบักสะตอเดี๋ยวให้ข้อยไปศึกษาก่อนเขาผัดบักสะตอใส่หยังเออบ่ได้ผัดแต่ว่าผัดใส่กระทะแท้ล่ะกับผัดใส่กระทะแล้วก็สิใส่ถ้วยล่ะครับ
นี่เราแซ่บครับ
อืม
มันมัน
ใส่เบิ่งชิมเบิ่งก่อน
มันกัดมัน
เดี๋ยวเจ้าสิคนสิตั๋วได้เนาะเรา เออมันบ่หืนเด้อล่ะ
บ่มันบ่หื้นบ่
อืม มันเป็นฝาดๆว่ะ
ใส่
อืม
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้เนี่ยผัก
อันนี้ผักก็สิไปใส่ตู้เย็นไว้ส่งมาเพิ่นโทรมาว่ามื้อวานหรือมื้อก่อนเนาะว่าเพิ่นว่าสิส่งมาฮอดกับจากไตมานี่ก็โอ้ส่งด่วนส่งเร็วอ่าขอบคุณหลายๆส่งปลาส่งหยังมาอืมมื้อคืนก็ว่ามีอั่น เอฟ ซี ทางพู้นทางเหนือเชียงรายว่าเฒ่าแก่อั่นอิหยังเกาะงัวชนกันว่าซั้นอืมสิส่งหยังมาให้ก็ขอบบุญขอบคุณก่อนกินน้ำก่อนคอแห้งแล้วเว้าหลายแล้ว อวยพรก็บ่มีหยังอวยพรนะครับก็ร่ำๆรวยๆล่ะครับไปเหมาเฮ็ดเซอร์บอกเซเว่นก็ อั่น เจริญรุ่งเรืองในฐานะเงินทองมั่งมีลูกเลี้ยงง่ายเว้าง่ายเด้อครับเด้อ เอ่อขอบบุญขอบคุณหลายๆเดี๋ยวอั่นสิได้ไปเฮ็ดสติกเกอร์ละผู้ใดส่งของมาให้ก็สิส่งสติกเกอร์ไปส่งไปคืนล่ะ อือต่อไปนี่มีแนวตอบสิ่งอั่นตอบแทนเพิ่นผู้ใดส่งหยังมาให้ก็สิได้อั่นส่งกลับคืน เออขอบบุญขอบคุณเพิ่นอือในฐานะเพิ่นส่งมาให้เนาะเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจงามหลายเอ่อดีใจยิ่งบ่มีแนวใดสิเว้าเอ่อตื้นตันอกตันใจนะครับเนาะขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ สิ่งใดแซ่บสิ่งใดดีเออบ้านอยู่ทางใต้อั่นว่าอันนั้นแซ่บอันนี้แซ่บเพิ่นก็ส่งมาให้กินมาให้ซิมก็ขอบบุญขอบคุณภาคอีสานแซ่บอันนั้นแซ่บอันนี้แซ่บก็ส่งมาให้ซิมเออแบ่งกันกินอยู่กันกินแต่ว่าสิให้ผมส่งกลับคืนซุอย่างซุสิ่งซุอย่างกลับคืนซุผู้ซุคนมันก็บ่ไหวเนาะเออแต่ว่าก็สิส่งสิเฮ็ดสติกเกอร์บ่ซั้นก็สิเฮ็ดเสื้อเฮ็ดหยังเนี่ยส่งต่อเออให้พี่น้อง ฮะ เออบ่ยากดอกอื้อขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆทุกสิ่งทุกอย่างส่งบักสะตอของแซ่บของใต้อยู่นี่บ่มีกินได้มีเพิ่นก็มาแต่ใต้ขายแพงอื้อเราส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่อยากไปซื้อเพิ่นกินเดะสามอันยี่สิบจักสิซื้อมาหยังเนาะอื้อซื้อมาก็สิมาเฮ็ดหยังกินก็บ่ทันได้พอสิอิ่มสิอย่างเราก็ไปซื้อแนวอื่นมาเฮ็ดมากินก็ขอบบุญขอบคุณอยู่เรือนเพิ่นที่ปลูกมีหลายพากไปหลายเว้าไปหลายก็ขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อบ่ได้ลืมบุญลืมคุณดอกครับได้กินแล้วก็อ่าคันได้กินลาบซี้นบ่ได้ลืมแจ่วแพวผักดอกครับเออคันได้กินพาเงินพาคำบ่ได้ลืมกระเบียนฮ้างดอกพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อบ่มีหยังสิเว้าแต่ว่าหั้นเว้าบ่ทันได้เซาจักเที่ยคือ เอฟ ซี ว่านั่นล่ะอื้อคือผู้นั้นผู้นี้ว่าล่ะว่าอื้อสัปเหร่อบ่มีหยังอั่นสิเว้าแต่หั้นเว้าบ่เซาจักเที่ยฮ้วยข้อยหาบ่ลงบ่ได้บ่แม่นหยังดอกเออข้าจะขอน้อมข้าจะขอวันทาน้อมพุทธคุณองค์ประเสริฐเทิดพระธรรมพร้อมพร่ำพระสงฆ์พร้อมลำกันเด้อพี่น้องเด้อจงมามาโฮมตุ้มอืมบังเหตุโรคาอย่าให้มีภัยร้ายแล่นกุมมาใกล้เด้ออวยพรส่ำนี้ครับบ่มีใดยายห่างอันใดฟังบ่ออกหรืออันใดฟังบ่ได้ก็คอมเมนต์เข้ามาสิได้ตอบอืมอันใดบ่รู้อันใดบ่แจ้งอืออาจสิฟังอันนี้บ่รู้อันนี้บ่รู้แหน่บ่รู้แหน่ก็สิให้เว้าไทยโลดมันก็เว้าบ่ได้เนาะให้ข้อยเว้าไทยข้อยเว้าบ่ได้เดะข้อยตกลาวทันทีโลดอะขอบคุณขอบคุณคลิปนี้ก็ขอบคุณไว้ส่ำนี้เด้อขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อเออคุณฟิล์มบ่คุณฟิล์มนะหรือคุณนิตยาเนาะอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ